Together Podcast.
พฤติกรรมและอุปนิสัยของคนทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์ส่วนตัวในอดีตทั้งสิ้น เราทุกคนล้วนมีเรื่องราวแต่หนหลังที่ไขปริศนาได้ว่าเพราะเหตุใดเราจึงมีพฤติกรรมอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่ แม้จะพิสูจน์ความถูกต้องไม่ได้เสมอไปทุกครั้ง แต่อย่างน้อยก็บอกถึงสาเหตุพฤติกรรมของคนเราได้ ถึงแม้จะไม่รู้รายละเอียดทุกอย่างของปมปัญหาอย่างลึกซึ้งก็ตาม แต่เชื่อเถอะว่าคนที่เขาสังเกตจริงๆ ก็สามารถตีประเด็นได้แตกแน่นอน มันคงต้องมีเหตุผล ไม่อย่างนั้นเรื่องราวเดิมๆแต่หนหลังคงไม่ทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวาย เครียด ตื่นเต้น สลดหดหู่ ผ่อนคลาย โกรธเกรี้ยว หรือมั่นอกมั่นใจมากกว่าคนทั่วไป เหตุผลที่อาจเป็นไปได้มีตั้งแต่พันธุกรรม ประสบการณ์เลวร้ายในอดีต หรือเป็นไปตามทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์ เรื่องบางเรื่องที่เรากลุ้มกังวลจนนอนไม่หลับ แต่เพื่อนบอกไม่เห็นมีอะไรต้องเครียด บางเรื่องที่เราเฉยๆไม่แปลกใจ แต่เพื่อนกลับงุนงงสงสัย บางเรื่องที่เราตื่นเต้นแทบแย่ เพื่อนบอกเรากระต่ายตื่นตูม หรือบางเรื่องที่เราใจเย็นเหลือแสน เพื่อนดันทุกข์ร้อนอกแทบระเบิด การที่เราและเพื่อนมีปฏิกิริยาแตกต่างกันแบบนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะเพื่อนเหล่านั้นไม่เคยอยู่ในโรงเรียนเดียวกันกับคุณ ไม่เคยจนแบบคุณมาก่อน ไม่เคยมีพี่น้องแบบที่คุณมี หรือไม่เคยทำงานกับเจ้านายเก่าของคุณ แต่ถ้าพวกเขาได้ผ่านประสบการณ์แบบเดียวกันกับคุณ พวกเขาก็อาจจะเข้าใจแจ่มแจ้งว่า เพราะเหตุใดคุณถึงมีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้ มนุษย์ทุกคนในโลกล้วนเติบโตขึ้นมาจากประสบการณ์ที่หล่อหลอม นี่คือความจริงที่ต้องยอมรับ ดังนั้นเวลาที่เพื่อนร่วมงานตะคอกใส่หน้าคุณ หรือเพื่อนๆทำให้คุณผิดหวัง หรือพ่อแม่ลืมวันเกิดของคุณ ก็ขอให้ระลึกไว้เถอะว่ามันเกิดจากเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเสมอ แม้จะเป็นเหตุผลที่ไร้สาระก็ตาม แต่นั่นก็เป็นเหตุผล ที่ผมบอกคุณแบบนี้ เพราะต้องการให้คุณเข้าใจเหตุผล เมื่อเข้าใจเหตุผลแล้ว ก็จะได้รับมือกับคนที่มีพฤติกรรมเชิงลบได้ง่ายขึ้น ต่อให้คุณเปลี่ยนการกระทำของเขาไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็พอทำใจได้ หากรู้เหตุผลเบื้องหลังของพฤติกรรมที่แสดงออก คุณจะไม่แปลกใจกับท่าทีของอีกฝ่าย เพราะได้เตรียมใจไว้แล้ว เมื่อคุณไม่แสดงอาการต่อต้าน อีกฝ่ายก็จะไม่ตั้งป้อมป้องกันตัว พฤติกรรมที่แสดงออกในลำดับต่อไป จึงไม่แข็งกร้าวเท่าเดิม สมมุติว่าคุณมีเจ้านายที่ติดนิสัยเครียดมาก หากเห็นแววว่างานจะเสร็จล่าช้าหรือไม่ทันกำหนด แล้วเธอก็ไม่สนหรอกว่างานนั้นจะใหญ่ระดับสร้างเกียรติให้คุณ หรือเล็กน้อยแค่นัดประชุมตอนมื้อเที่ยง เพราะล้วนทำให้เธอเครียดได้พอๆกัน แล้วที่สำคัญคือ คุณไม่ชอบให้เจ้านายมาพานเครียดใส่คุณ แต่ถ้าคุณรู้หรือแค่สงสัยว่า คุณพ่อของเจ้านายอาจเป็นคนเข้มงวด เคร่งครัดกับระเบียบวินัยมาก และเกลียดการมาสายเป็นที่สุด หรือเจ้านายของคุณอาจเคยพลาดการเลื่อนตำแหน่ง เพราะทำงานไม่ทันกำหนดที่ตั้งไว้ คุณจะรู้สึกว่าความเครียดของเธอเป็นเรื่องขี้ประติ๋ว หรือเห็นใจเธอมากขึ้นไหม จากนี้ไปคุณต้องแน่ใจให้ได้ว่าคุณจะเป็นคนที่ทันท่วงทีอยู่เสมอ หากมีเรื่องอะไรที่เร่งด่วนกระทันหันขึ้นมา ก็จงบอกเธอเสียแต่เนิ่นๆว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงแล้ว และจะมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สิ่งสำคัญคือต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความล่าช้าไม่ทันการของคุณ เจ้านายคุณก็จะเครียดน้อยลงและไม่ขมึงตึงกับคุณแน่ ผมว่าวิธีนี้ดีกว่า คุณว่าไหม ในจุดนี้ผมขอแสดงความชัดเจนว่าผมไม่ได้ออกรับหรือแก้ตัวแทนให้กับคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดี แค่กำลังจะบอกทั้งสองฝ่ายให้เข้าอกเข้าใจกัน เพราะที่สุดแล้วไม่ควรมีใครที่เครียดแล้วไปพานใส่คนอื่นที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นความโมโห ความร้อนใจ ความไม่มั่นใจ หรืออะไรก็ไม่ควรทั้งนั้น แต่เท่าที่รู้ พฤติกรรมพวกนี้ก็ยังมีเกิดขึ้นทุกเมื่อเชื่อวันกฎข้อนี้จะช่วยให้คุณรับมือได้ดี เวลาที่อะไรๆก็มาลงที่คุณ อย่างที่บอก ผมไม่ได้เข้าข้างหรือขอให้คุณเข้าใจแรงจูงใจของคนที่นิสัยไม่ดี แต่ทั้งนี้เพื่อความสุขของคุณล้วนๆ เพราะพฤติกรรมและอุปนิสัยของคนทุกคนบนโลกใบนี้ ล้วนถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์ส่วนตัวในอดีตทั้งสิ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือครองใจคนได้ง่ายนิดเดียว ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ